คุณเคยตื่นกลางดึกด้วยความรู้สึกที่อยากจะเข้าห้องน้ำอย่างแรงจนต้องลุกจากภวังค์การหลับลึกแล้วก็คิดว่าอีกแล้วเหรอเนี่ยหรือคุณเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วแต่แค่ไม่กี่นาทีต่อมาก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกระเพาะปัสสาวะยังขับถ่ายออกมาไม่หมดผู้ชายส่วนใหญ่คิดว่าความไม่สะดวกเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เป็นราคาที่ต้องจ่ายตามวัยไปตามปกติพวกเขาคิดว่าต่อมลูกหมากก็แค่โตขึ้นและไม่มีทางหยุดยั้งได้การสูญเสียพลังงานความต้องการทางเพศ และความมีชีวิตชีวาแบบผู้ชายที่เคยมีนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับผมคุณหมอนพ ธนวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านปัญหาสุขภาพต่อมลูกหมากผมได้อุทิศเวลากว่า 20 ปี เพื่อค้นคว้าและนำเสนอแนวทางแก้ไขที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่มีปัญหานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายวัย 60 ปีขอให้ผมบอกคุณอย่างจริงใจและตรงไปตรงมาว่านั่นคือความเชื่อที่จำกัดซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคุณและสิ่งที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้ก็คือข้อผิดพลาดที่คุณทำอยู่ทุกวันหลายครั้งต่อวัน โดยที่คุณไม่รู้ตัวมันคือพฤติกรรมง่ายๆอย่างวิธีการเข้าห้องน้ำของคุณซึ่งกำลังทำลายต่อมลูกหมากทีละเล็กทีละน้อยและทำลายคุณภาพชีวิตของคุณ ผมขอย้ำสุขภาพต่อมลูกหมากและความมีชีวิตชีวาของผู้ชาย มีความเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะเล็กๆแต่ความแข็งแรงของมันส่งผลต่อทุกสิ่งตั้งแต่คุณภาพการนอนหลับเพราะต่อมลูกหมากที่อักเสบจะทำให้คุณตื่นกลางดึกบ่อยไปจนถึงสุขภาพกระเพาะปัสสาวะและแม้กระทั่งชีวิตเพศสัมพันธ์ของคุณทางอ้อมหากคุณเหนื่อยล้าจากการต้องลุกขึ้นมาถึง3ครั้งต่อคืนหรือรู้สึกเจ็บปวดและหงุดหงิดเป็นประจำความมีชีวิตชีวาของคุณ ก็จะค่อยๆหายไปประเด็นสำคัญคือปัญหาไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณกินเท่านั้นหรือการที่คุณทานอาหารเสริมหรือไม่บางครั้งวิธีแก้ไขที่ทรงพลังและเป็นธรรมชาติที่สุดอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงการกระทำในชีวิตประจำวัน ผมต้องการจะบอกกับคุณว่าข้อผิดพลาดที่พบบ่อยและเป็นอันตรายที่สุดต่อต่อมลูกหมากและกระเพาะปัสสาวะคือวิธีการปัสสาวะของผู้ชายส่วนใหญ่อาจจะฟังดูไร้สาระแต่ท่าทางและเทคนิคในการทำเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งตรงนี้ผมจะเปิดเผยข้อผิดพลาดในการปัสสาวะ3ประการซึ่งไม่ว่าจะทำพร้อมกันหรือแยกกันล้วนแต่กำลังสร้างแรงกดดันต่อระบบทางเดินปัสสาวะของคุณ และทำให้เกิดอาการของต่อมลูกหมากที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติรุนแรงขึ้นนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีเท่านั้นนี่คือพื้นฐานของสิ่งที่แพทย์ทางเดินปัสสาวะอย่างเราเห็นในชีวิตประจำวันผู้ป่วยมาด้วยความหงุดหงิดเนื่องจากความรู้สึกว่าการปัสสาวะไม่ประสบความสำเร็จ 1. ข้อผิดพลาดแรกการบังคับและเบ่งเมื่อปัสสาวะนิสัยแรกและอันตรายที่สุดคือการเร่งกระบวนการปัสสาวะพยายามเบ่ง หรือสร้างแรงกดดันเพื่อให้เสร็จเร็วลองคิดดูสิ เมื่อคุณเข้าห้องน้ำโดยเฉพาะในที่สาธารณะ หรือเมื่อคุณรีบร้อน คุณทำอะไร คุณพยายามให้เสร็จเร็วสร้างแรงกดดันเบ่ง เราทำสิ่งนั้นโดยสัญชาตญาณราวกับว่าการปัสสาวะเป็นกล้ามเนื้อที่ต้องใช้แรง อันที่จริงมันเป็นวงจรที่ก่อให้เกิดอันตราย ผมจะอธิบายกลไก การปัสสาวะควรเป็นกระบวนการที่ผ่อนคลายไม่ใช่การใช้แรง เมื่อคุณเบ่งหรือสร้างแรงกดดัน คุณจะเพิ่มความดันในช่องท้อง แรงดันนี้ถูกส่งไปยังกระเพาะปัสสาวะและต่อมลูกหมาก ผลที่ตามมาทันทีคือกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่รับผิดชอบในการขับปัสสาวะจะเกิดความสับสน คุณได้ ฝึกให้มันต้องพึ่งพาแรงกล้ามเนื้อหน้าท้อง แทนที่จะทำงานด้วยตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไป กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะนี้จะหนาขึ้น อ่อนล้า และมีประสิทธิภาพน้อยลง ที่แย่ไปกว่านั้น การเบ่งไม่เพียงแต่ไม่ช่วยให้กระเพาะปัสสาวะว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้น แต่ยังสามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์ปัสสาวะไหลย้อนกลับเข้าไปในท่อไตได้ ยิ่งไปกว่านั้น มันยังคงรักษาความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องที่คอกระเพาะปัสสาวะ ตรงบริเวณต่อมลูกหมากพอดี นี่คือวงจรอุบัติต่อมลูกหมาก ได้สร้างแรงต้านตามธรรมชาติต่อการไหลของปัสสาวะอยู่แล้วและคุณก็เพิ่มแรงตึงเข้าไปอีกเมื่อคุณเบ่ง สิ่งนี้สามารถเพิ่มการอักเสบเฉพาะที่ได้นำไปสู่ความรู้สึกอยากปัสสาวะบ่อยขึ้น ตื่นกลางคืนมากขึ้น และความรู้สึกต่อเนื่องว่ายังปัสสาวะไม่เสร็จ มันเหมือนกับการพยายามให้น้ำไหลผ่านท่อที่ถูกบีบตรงกลาง แรงดันเพิ่มขึ้น แต่การไหลสุดท้ายกลับวุ่นวาย ผมขอเล่าเรื่องของริคาโด ผู้ป่วยอายุ 62 ปี ซึ่งเป็นผู้บริหารที่บอกผมว่าเขาต้องตื่นถึง 4 ครั้งทุกคืน อยู่ในสภาพที่เหนื่อยโหลอ้าตลอดเวลา และในเวลากลางวันก็เข้าห้องน้ำเกือบทุกชั่วโมง เมื่อผมถามเขาว่าเขาปัสสาวะอย่างไร เขาตอบว่าคุณหมอครับ ผมเบ่งเล็กน้อย แน่นอนครับ เพื่อให้มันออกมาแรงขึ้นไม่อย่างนั้น ผมจะต้องยืนอยู่ที่นั่นเป็นครึ่งชั่วโมง เราได้อธิบายกลไกนี้ให้เขาฟัง การเบ่งเพิ่มคอร์ติซอล เนื่องจากต้องออกแรง คอร์ติซอลกระตุ้นการอักเสบทั่วร่างกาย การอักเสบทั่วร่างกายเพิ่มความตึงเครียดของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และความตึงเครียดของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ขัดขวางการไหลของปัสสาวะทำให้วงจรอุบัติปิดลง เราให้คำแนะนำเดียวเท่านั้น ห้ามเบ่งอีกต่อไป ปัสสาวะในสภาวะที่ผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์เสมอ ในตอนแรกเขารู้สึกแปลก ใช้เวลานานขึ้น แต่หลังจาก 3 สัปดาห์ เขาโทรมาด้วยความตื่นเต้น เขาได้ลดการตื่นกลางคืนจาก 4 ครั้ง เหลือเพียงครั้งเดียว บางครั้งก็ไม่ตื่นเลย เขาบอกว่า ตอนนี้ผมปล่อยให้แรงโน้มถ่วงและกระเพาะปัสสาวะทำงาน ฟังดูเหมือนปาฏิหาริย์แต่จริง ๆ แล้วก็แค่การหยุดต่อสู้กับร่างกายของตัวเอง ระยะเวลาในการรู้สึกถึงประสิทธิภาพนั้นรวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจ เพียงแค่ประมาณ 2-4 สัปดาห์ เพราะคุณได้กำจัดแหล่งที่มาของความตึงเครียดทางกายภาพอย่างต่อเนื่องต่ออวัยวะนี้แล้ว 2. ข้อผิดพลาดที่ 2 ท่ายืนเมื่อปัสสาวะ วิธีที่ผิดพลาดที่ 2 ที่หลายคนมองข้ามคือท่าทางเมื่อปัสสาวะ นี่เป็นข้อห้ามในวัฒนธรรมผู้ชาย แต่เป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่แพทย์ทางเดินปัสสาวะ ทุกคนรู้ดี ผมกำลังพูดถึงการปัสสาวะแบบยืนตรงข้ามกับการปัสสาวะแบบนั่ง ในทางกายวิภาคเชิงกรานของผู้ชายถูกออกแบบมาเพื่อให้เมื่อคุณนั่ง โดยมีหลังตรงหรือเอนไปข้างหน้าเล็กน้อย กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานจะผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ และมุมระหว่างกระเพาะปัสสาวะกับท่อปัสสาวะจะเหมาะสมที่สุดสำหรับการขับปัสสาวะออกไปจนหมด เมื่อผู้ชายโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังอายุ 50 ปี มีต่อมลูกหม่อมอากที่มีขนาดใหญ่ขึ้น การปัสสาวะแบบยืนจะบังคับให้ร่างกายต้องทำการปรับเปลี่ยนกล้ามเนื้อเล็กน้อยทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานตึงเล็กน้อย ความตึงเครียดเพียงเล็กน้อยนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้อาการอุดตันที่เกิดจากต่อมลูกหมากรุนแรงขึ้นทำให้มีปัสสาวะตกค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ ปัสสาวะตกค้างคือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะซ้ำๆ เพิ่มความรู้สึกเร่งด่วนที่ต้องเข้าห้องน้ำเพราะกระเพาะปัสสาวะอยู่ในสภาพกึ่งเต็มเสมอ และในระยะยาวอาจทำให้การทำงานของไตเสียหายได้ นี่ไม่ใช่ปัญหาความเป็นผู้หญิง หรือการเปลี่ยนแปลงนิสัยทางวัฒนธรรม แต่เป็นการนำฟิสิกส์มาใช้เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณสำหรับผู้ชายที่เป็นภาวะต่อมลูกหมากโตไม่ร้ายแรง BPH ซึ่งหมายถึงการเจริญเติบโตของขนาดต่อมลูกหมากตามปกติเมื่ออายุมากขึ้น การปัสสาวะแบบนั่งเป็นวิธีที่เป็นธรรมชาติและมีประสิทธิภาพที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่ากระเพาะปัสสาวะว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ นี่เป็นวิธีแก้ไขที่ง่ายและเป็นธรรมชาติ เพื่อเพิ่มความแรงของสายปัสสาวะและลดความถี่ในการปัสสาวะ ขอให้ผมยกตัวอย่างด้วยเรื่องราวอื่น คุณเอสเตบัน อายุ 71 ปี ผู้ชายที่ยึดถือประเพณีมากต่อต้านคำแนะนำนี้ เขาบอกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ชายทำ ปัญหาของเขาคือปรากฏการณ์ปัสสาวะหยดอย่างต่อเนื่อง หลังจากปัสสาวะ ความรู้สึกว่ายังไม่เสร็จ และกระเพาะปัสสาวะบางครั้งก็มีอาการแสบร้อนเนื่องจากการติดเชื้อเรื้อรังเล็กน้อย ในที่สุดผมก็โน้มน้าวให้เขาลองทดลองเป็นเวลา1 เดือน สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นชัดเจนเมื่อเขานั่ง เขาสามารถใช้เวลาผ่อนคลายและทำการเขย่าครั้งที่2หรือ3โดยไม่ต้องเบ่ง เพียงแค่รออีกประมาณ 30 วินาที ปรากฏการณ์ปัสสาวะหยดหลังจากปัสสาวะลดลง 70% เขาบอกว่าคุณหมอครับ ผมรู้ตัวว่าเมื่อยืนผมจะเครียด รีบร้อน พยายามควบคุมทุกอย่างเสมอ เมื่อนั่ง มันเป็นช่วงเวลาที่สงบผลกระทบขยายไปถึงชีวิตทางสังคมของเขา เขาไม่รู้สึกอับอายเพราะความเปียกชื้นหรือกลิ่นอีกต่อไป ซึ่งช่วยให้เขาได้รับความมั่นใจกลับคืนมามาก นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ต้องอาศัยวินัยเล็กน้อย ในตอนแรกแต่ ผลตอบแทนนั้นทันทีและลึกซึ้ง 3. ข้อผิดพลาดที่ 3 การหยุดการไหลของปัสสาวะโดยการบังคับ นิสัยที่เป็นอันตรายที่ 3 มีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับนิสัยแรก คือการหยุดการไหลของปัสสาวะโดยการบังคับ ซึ่งมักเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นการออกกำลังกายเคเกล คณะกำลังปัสสาวะ ผมรู้ว่าหลายคนทำเช่นนี้เพราะเชื่อว่าจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเป็นความจริงที่การออกกำลังกายเคเกลนั้นยอดเยี่ยมสำหรับการควบคุมปัสสาวะและสุขภาพทางเพศแต่การทำเช่นนั้นในขณะที่กำลังปัสสาวะอยู่เป็นข้อผิดพลาดร้ายแรงผมจะอธิบายว่าทำไม กระเพาะปัสสาวะถูกออกแบบมาเพื่อให้ปัสสาวะไหลออกไปโดยไม่หยุดชะงักเมื่อคุณตัดการไหลกลางคันคุณบังคับให้กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะต้องหยุดกะทันหันในขณะที่กำลังบีบตัว ซึ่งสร้างความตึงเครียดอย่างมากที่คอกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะนั่นคือความตึงเครียดทางกลที่ไม่จำเป็นการทำซ้ำการกระทำนี้อย่างต่อเนื่องอาจส่งผลให้เกิดความผิดปกติของกระเพาะปัสสาวะได้ทำให้ความสามารถในการเริ่มต้นปัสสาวะและขับถ่ายออกไปจนหมดอ่อนแอลงไม่ใช่การเสริมสร้างความแข็งแรงการออกกำลังกายเคเกลควรทำเมื่อกระเพาะปัสสาวะว่างเปล่าหรือเกือบว่างเปล่าในเวลาอื่นใดก็ได้โดยการบีบและคลายกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอย่างควบคุมแต่ห้ามใช้การกระทำของการปัสสาวะเป็นเครื่องมือในการฝึกอย่างเด็ดขาดข้อความหลักคือเมื่อปัสสาวะภารกิจเดียวของคุณคือการผ่อนคลายและปล่อยให้ทุกอย่างไหลออกไปอย่าฝืนอย่าหยุดอย่าเบ้ง ปล่อยให้การไหลต่อเนื่องไม่เร่งรีบในความสงบอย่างสมบูรณ์ขั้นตอนการแก้ไขและป้องกันต่อมลูกหมากตอนนี้มาพูดถึงสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อย้อนกลับความเสียหายนี้และปกป้องต่อมลูกหมากอย่างเป็นธรรมชาติเสาหลักสำคัญคือพฤติกรรมที่ผมเพิ่งอธิบายไปปัสสาวะแบบนั่งไม่เบ้งในความสงบแต่มีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่คุณสามารถเพิ่มเข้าไปในชีวิตประจำวันซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อกลไกการอักเสบที่ผมกล่าวถึงก่อนหน้านี้และปัจจัยนั้นคือการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ในวิธีการที่คุณบริโภคน้ำตลอดทั้งวันการขาดน้ำหรือการบริโภคน้ำที่ไม่ถูกต้องเป็นปัจจัยที่เป็นอันตรายที่ซ่อนอยู่อีกอย่างหนึ่ง ผมขอบอกให้ชัดเจนหากคุณดื่มน้ำน้อยเกินไปในระหว่างวันปัสสาวะจะมีความเข้มข้นมากปัสสาวะที่เข้มข้นมีสารละลายและของเสียมากกว่า ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผนังกระเพาะปัสสาวะและเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากมากขึ้น สิ่งนี้จะเพิ่มความเร่งด่วนและความถี่ในการปัสสาวะอีกครั้ง ซึ่งเรียกว่าอาการกระตุ้นนอกจากนี้หากคุณดื่มน้ำที่จำเป็นทั้งหมดในคราวเดียวหรือที่แย่กว่านั้นดื่มในปริมาณมากก่อนเข้านอนคุณกำลังรับประกันการตื่นกลางคืนกุญแจสำคัญคือการจัดการน้ำอย่างมีกลยุทธ์ผมขอเสนอกฎเศษ70/30เกี่ยวกับการให้ความชุ่มชื้น 70% ของปริมาณน้ำที่ร่างกายคุณได้รับต่อวันควรบริโภคก่อนบ่าย 3 โมง ส่วนที่เหลือ 30% ควรแบ่งออกเป็นจิบเล็กๆจนถึง2ชั่วโมงก่อนเข้านอนนี่หมายความว่าหลังอาหารเย็นคุณต้องลดปริมาณของเหลวลงอย่างมากเป้าหมายคือเพื่อให้ร่างกายของคุณมีเวลาเพียงพอในการประมวลผลและขับถ่ายน้ำก่อนที่คุณจะเข้านอนซึ่งช่วยลดการผลิตปัสสาวะในเวลากลางคืนลองนึกถึงคุณเฟลิเป้ผู้ป่วยคนอายุ60 ปี ที่มักจะดื่มกาแฟในตอนเช้าแล้วลืมดื่มน้ำจนกระทั่งถึงอาหารเย็นซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาดื่มน้ำแก้วใหญ่หรือชาสมุนไพรนั่นเป็นหายนะสำหรับกระเพาะปัสสาวะของเขา เมื่อใช้กฎเศษ70/30เขาบังคับตัวเองให้มีขวดน้ำอยู่ข้างๆและจิบเล็กๆน้อยๆจนถึงกลางบ่ายแทนที่จะดื่มในปริมาณมากในคราวเดียวซึ่งทำให้อิ่มตัวในไตและทำให้คุณต้องเข้าห้องน้ำอย่างรวดเร็วเขาจิบอย่างช้าๆผลลัพธ์คือลดจำนวนครั้งที่รู้สึกเร่งด่วนในระหว่างวันลงครึ่งหนึ่งและที่สำคัญที่สุดลดการตื่นกลางคืนจาก 3-4 ครั้งเหลือเพียงครั้งเดียวหรือบางครั้งก็ไม่ตื่นเลยปัญหาไม่ได้อยู่ที่การดื่มน้อยลงแต่อยู่ที่การดื่มอย่างชาญฉลาดบทบาทของไลโคปีนเกราะป้องกันการอักเสบตามธรรมชาตินอกจากนี้นี่คือรายละเอียดเชิงลึกที่สร้างความแตกต่าง เราได้พูดถึงการอักเสบใน ต่อมลูกหมากมีสารอาหารขนาดเล็กที่ทำหน้าที่เป็นสารต้านการอักเสบตามธรรมชาติโดยเฉพาะสำหรับเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากและจำเป็นอย่างยิ่งในการทำลายวงจรที่ก่อให้เกิดอันตราย นั่นคือไลโคปีน ไลโคปีนเป็นแคโรทีนอยด์ซึ่งเป็นรงวัตถุสีแดงที่พบได้ในมะเขือเทศและส้มโอสีชมพูเป็นหลักทำไมมันถึงสำคัญกลไกนั้นง่ายและทรงพลัง ในร่างกายของคุณ ภาวะเครียดออกซิเดชันนั่นคือความเสียหายของเซลล์ที่เกิดจากอนุมูลอิสระกระตุ้นการอักเสบไลโคปีน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังซึ่งช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้แต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษคือความชอบของมันต่อเนื้อเยื่อต่อมลูกหมาก ไลโคปีนจะสะสมในความเข้มข้นสูงใน ต่อมลูกหมากปกป้องเซลล์จากความเสียหายเมื่อต่อมลูกหมากมีความเครียดน้อยลงและมีการอักเสบน้อยลงปริมาตรของเซลล์จะลดลงและดังนั้นการอุดตันตามธรรมชาติที่มันสร้างขึ้นต่อท่อปัสสาวะก็จะลดลงนี่เป็นวิธีที่ง่ายและเป็นธรรมชาติในการสนับสนุนอวัยวะนี้อย่างไรก็ตามการกินมะเขือเทศเพียงลูกเดียวในสลัดไม่เพียงพอ ไลโคปีนมีความลับการดูดซึมทางชีวภาพของมันเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อมีความร้อนและไขมัน ผมขอบอกให้ชัดเจนไลโคปีนถูกปล่อยออกจากผนังเซลล์มะเขือเทศ เมื่อมันถูกปรุงให้สุกเนี่ย ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเนื่องจากเป็นโมเลกุลที่ละลายในไขมันเนี่ยมันจึงต้องการไขมันเล็กน้อยเพื่อให้ถูกดูดซึมได้อย่างเหมาะสมในลำไส้ด้วยเหตุผลดังกล่าววิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการบริโภคไลโคปีนคือผ่านซอสมะเขือเทศที่ปรุงอย่างช้าๆหรือดีกว่านั้นคือมะเขือเทศเข้มข้น หรือมะเขือเทศสบดที่ปรุงด้วยน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์เล็กน้อยเราไม่ได้พูดถึงซอสมะเขือเทศแบบเร่งด่วนเราพูดถึงกระบวนการปรุงอย่างช้าๆที่มะเขือเทศคนและเข้มข้น การบริโภควันละ1มื้อประมาณ1 ใน 4ของถ้วยของมะเขือเทศเข้มข้นที่ปรุงสุกแล้วก็เพียงพอนี่คือสารออกฤทธิ์ที่อยู่เบื้องหลังอาหารเสริมราคาแพงหลายชนิดแต่คุณสามารถหามันได้ตามธรรมชาติที่บ้าน ต้องใช้เวลานานแค่ไหนจึงจะรู้สึกถึงประสิทธิภาพเช่นเดียวกับการเปลี่ยนแปลงทางโภชนาการใดๆไลโคปีนไม่ใช่ยาวิเศษแต่ถ้าคุณรวมมันเข้ากับวิธีการปัสสาวะแบบใหม่นั่งและไม่เบ่งและการจัดการน้ำอย่างชาญฉลาด การเปลี่ยนแปลงจะสังเกตเห็นได้หลังจากประมาณ 6-8 สัปดาห์ ผลกระทบคือการลดความถี่ในการปัสสาวะในระหว่างวันและลดความรู้สึกเร่งด่วน จุดสำคัญเกี่ยวกับไลโคปีนคือมันปลอดภัยอย่างยิ่ง ในปริมาณที่ผมกล่าวถึงเมื่อบริโภคผ่านอาหาร ไม่มีข้อห้ามที่สำคัญใดๆ เว้นแต่คุณจะมีอาการแพ้เฉพาะอย่าง ความเสี่ยงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณบริโภคในปริมาณมาก ผ่านอาหารเสริมที่ไม่ทราบแหล่งที่มาและปริมาณที่มากเกินไป ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการผิวเหลืองได้ แต่นี่เป็นเรื่องที่หายากมากกับการบริโภคอาหารตามปกติ การกังวลมากเกินไปในกรณีนี้เป็นศัตรูของการกระทำที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ สรุปและคำแนะนำในการปฏิบัติ ดังนั้นผมได้ให้เครื่องมือที่ทรงพลัง 3 อย่างแก่คุณ หยุดเบ่งและปัสสาวะในสภาวะที่ผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ ทำลายวงจรของความตึงเครียด คอร์ติซอลและการอักเสบ ปัสสาวะแบบนั่งเพื่อให้แน่ใจว่ากระเพาะปัสสาวะว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์และลดปัสสาวะตกค้าง ซึ่งเป็นสาเหตุของความไม่สบายและการติดเชื้อหลายอย่าง เสริมไลโคปีนที่ปรุงสุกแล้วด้วยไขมันทุกวันเพื่อให้ต่อมลูกหมากมีเกราะป้องกันการอักเสบตามธรรมชาติ และแน่นอนว่าต้องจัดการน้ำตาม กฎเศษ 70/30 จำไว้เสมอถึงห่วงโซ่แห่งสาเหตุและผลเนี่ย การเบ่งเพิ่มความดันในช่องท้อง ความดันในช่องท้องทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานตึง ความตึงของกล้ามเนื้อลดการไหล การไหลที่ไม่สมบูรณ์ทำให้มีปัสสาวะตกค้าง ปัสสาวะตกค้างกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะ การกระตุ้นเพิ่มความถี่ในการปัสสาวะ และผลลัพธ์คือการนอนหลับและความมีชีวิตชีวาของคุณได้รับผลกระทบ ทำลายห่วงโซ่แรกคุณจะทำลายทั้งห่วงโซ่ คุณไม่จำเป็นต้องยอมรับว่าการสูญเสียพลังงาน ความต้องการทางเพศ หรือความมีชีวิตชีวา เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณไม่จำเป็นต้องยอมจำนนต่อการเข้าห้องน้ำด้วยความหงุดหงิด บางครั้งวิธีแก้ไขที่ง่ายที่สุด คือการเปลี่ยนวิธีที่คุณนั่งเพื่อทำสิ่งในชีวิตประจำวันอย่างการปัสสาวะ เริ่มต้นวันนี้เลย นั่นคือร่างกายของคุณ นั่นคือสุขภาพของคุณ และคุณมีอำนาจควบคุมเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ต่อมลูกหมาก และการนอนหลับของคุณจะขอบคุณคุณ หากข้อมูลนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ และคุณคิดว่ามันสามารถช่วยผู้ชายคนอื่นๆ ให้ได้รับความมีชีวิตชีวาและคุณภาพการนอนหลับกลับคืนมา ผมขอความกรุณาอย่างหนึ่ง โปรดกดถูกใจวิดีโอนี้ สมัครสมาชิกช่อง เพื่อไม่พลาดคำแนะนำด้านสุขภาพที่เป็นธรรมชาติเพิ่มเติม และแบ่งปันความรู้นี้กับผู้ชายคนใดก็ตามที่บ่นเกี่ยวกับการเข้าห้องน้ำบ่อยเกินไป ร่วมกัน เราสามารถทำลายความเชื่อที่ว่าความเสื่อมถอยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้